ในช่วงนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับพื้นฐานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพื้นฐาน และ อี พี ใหม่นี้นะครับ เป็น อี พี หนึ่งนะครับ สอนปั้นลายอิฐพื้นฐานสำหรับผู้ฝึกใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ใดๆนะครับ มาฝึกดูตามคลิปและทำได้เลยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับผม อี พี นี้นะครับ ผมจะใช้ทรายนะครับ ใส่เข้าไปที่กล่องพลาสติก เราหากล่องพลาสติกที่เป็นขนาดประมาณนี้ก่อนนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ หรือกล่องกลมก็ได้นะครับ รอบนี้นะครับ จาก อี พี ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องลายไม้ เราจะใช้เศษผ้าใช่ไหมครับ แต่ อี พี หนึ่งนี้จะเปลี่ยนเป็นเอาทรายเป็นโครงด้านในก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นคลิปสอนจะไม่มีเพลงเพื่อรบกวนสมาธินะครับ และจะเร่งความเร็วในบางจุดที่มีการทำซ้ำๆนะครับ เราจะเทสทรายนะครับ ตอนนี้เราเทสทรายว่าสำหรับผู้เริ่มทำใหม่ที่ยังไม่เคยนะครับ ดูทรายนะครับว่าประมาณนี้นะครับ ความชื้นให้ดูความชื้นของทรายก่อนนะครับ แล้วให้ลองให้ลองคว่ำลงไปแบบในคลิปนะครับ ลองคว่ำลงไปว่าทรายอยู่ตัวดีหรือเปล่านะครับ พอที่จะเทน้ำปูนได้ไหมนะครับ ให้เรามือลองกดดู แบบนี้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ วิธีแก้นะครับ ให้เราเพิ่มน้ำนะครับ เพิ่มน้ำที่ทรายนะครับ กวนเอาน้ำกวนเข้าไปในทรายเพิ่มไปนิดนึงนะครับไลท์เทสอีกรอบหนึ่งแล้วลองกดดู นึกถึงเวลาเราเล่นทรายอะครับ อ่า เล่นทรายเวลาปั้นทราย อารมณ์นั้นนะครับ ก็พยายามอย่าให้แฉะเกินไป หากถ้าเกิดทรายเราไม่ได้ที่นะครับ เพราะเราใช้ทรายเป็นโครงเวลาเราราดน้ำปูนไปนะครับ ถ้าเละเกินไปนะครับ หรือร่วนเกินไปเนี่ยนะครับ การร่วนเนี่ยคือไม่อยู่ทรงแน่นอน แต่ถ้าเละเกินไปเวลาราดน้ำปูนไปมันก็จะไหลแล้วลงถล่มนะครับ ขึ้นงานไม่ได้นะครับ วัตถุดิบอุปกรณ์ของเราก็จะมีง่ายๆนะครับ ปูนทรายน้ำ แล้วก็เครื่องมือปั้นก็จะมีคัตเตอร์กันมีคัตเตอร์แปรงพู่กันนะครับ ของที่หาได้รอบตัวนะครับ เน้นพื้นฐานสำหรับผู้ฝึกใหม่เท่านั้นนะครับ โอเคครับ เทสรอบนี้ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าใครไปลองทำดูก็ลองเอามือกดดูครับ ดูแน่นๆตึงๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ผสมน้ำปูนเปล่าๆนะครับ น้ำปูนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผสมความเข้มข้นประมาณนี้ครับ แล้วราดลงไปนะครับทรายจะไม่ถล่ม เวลาใช้พู่กันนะครับ ระวังนะครับ ระวังไปโดนทรายเป็นรอยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ลวด ไม่ใส่ตะแกรง ไม่ใส่อะไรเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูปัญหากันว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ ปกติถ้างานขนาดเล็กนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะเราจะปั้นให้มันมีความหนาก่อน คลิปนี้ก็คือจะมาฝึกขึ้นลายอิฐลายหินนะครับ จะเป็นลายอิฐนะครับ ผมจะมาสอนให้หัดเรียงอิฐเรียงหินก่อนนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการทำคลิปต่อไป แล้วก็เป็น อ่า ไม่ใช่พื้นฐานในการทำคลิปต่อไป พื้นฐานในการปั้นงานครั้งต่อไปนี่นะครับ ทิ้งไว้แห้งนะครับลองมือแตะดูนะครับ ดูที่ผมแตะดูเห็นไหมครับถ้าจะไม่ติดมือแล้วนะครับ ถ้าใครทำหลายๆอันแล้วมีความชินความคล่องนี่ไม่ต้องรอถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ หลังจากรอบแรกนะครับแห้งได้ที่นะครับ รอบที่สองนี่ครับใครจะเคลือบแบบรอบแรกอีกรอบก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความหนา หรือใครจะนำทรายนะครับหนึ่งส่วนปูนหนึ่งส่วนผสมใน ในรอบที่สองนี้นะครับ แล้วก็ทาเพิ่มความหนาลงไปนะครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้เราทิ้งไว้ได้นะครับ ทิ้งข้ามวันก็ได้นะครับ หรือจะรอเหนียวนะครับ รอเหนียวรอแข็งสักประมาณหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเริ่มปั้นกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้ใดสะดวกนะครับ ผมจะโปะปูนนะครับ ความเหนียวนะครับ ความเหนียวความเหลวนะครับ ให้สังเกตจากจุดนี้นะครับ ถ้าเหลวเกินไปมันจะมันจะย้อยลงมานะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นงานได้เลยต้องรอนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวนะครับ แต่ถ้าใครจะทำปูนเหนียวเลยก็ได้นะครับ สามารถที่จะปั้นได้เลย ท่านใดนะครับ หลังจากทำขั้นตอนแรกและขั้นตอนที่สองแล้วในการเคลือบได้เพื่อทำความหนาไปแล้วนะครับ จะรอข้ามวันนะครับ ให้หาอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นกลมๆ เจาะรูระบายน้ำไว้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยววิธีการเจาะจะอยู่เกือบท้ายๆคลิปนะครับ คือถ้าจะทิ้งข้ามวันต้องเจาะเอาไว้เลยนะครับ ถ้าใครจะปั้นเลยนะครับ ก็ตามนี้เลย ถ้าปูนเหลวเกินไปไม่สามารถที่จะแกะงานได้นะครับ ให้ทิ้งให้เซตตัวให้เหนียวพอที่จะขูดงานได้นะครับ เหนียวประมาณไหนนะครับคำถามนี้ก็คือเหนียวประมาณไหน เหนียวประมาณที่ว่าเดี๋ยวเราต้องลองเอาเกียงมาขูดนะครับ ประมาณว่าดินน้ำมันนะครับ ประมาณว่าขูดแล้วมันไม่ห้อยตามเส้นของเรานะครับ ไม่ห้อยไม่ย้อยตามเส้นของเราครับ เราถึงจะแกะงานได้นะครับ แบบนี้เราขูดไปปุ๊บนะครับ เส้น เละเลยนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าแกะงานได้ แต่ถ้าใครดู อี พี เก่าๆมานะครับ วิธีที่จะปั้นงานได้เลยนะครับ ก็คือผสมแบบเหนียว ใช้ปูนอัตราส่วนที่มากกว่าทรายนะครับ ผสมให้เหนียวเหมือนดินน้ำมันอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปั้นงานได้เลย แปะและปั้นได้เลย จะใช้วิธีนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวก แต่ตอนนี้ผมจะใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ เป็นวิธีเบสิกธรรมดานะครับ เรื่องความสมมาตรนะครับ ให้เราเอาไว้ก่อนนะครับ สูงต่ำเอียงไม่เอียงนะครับ คือเราจะมาฝึกนะครับ เราจะมาฝึกแกะลายอิฐแยกก้อนก่อนนะครับ นี่นะครับที่ผมมือสัมผัสเห็นไหมครับ ส่วนใดที่ขูดออกไปแล้วเป็นเส้นเห็นเส้นชัดนั่นก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ก็ลองดูรอบๆนะครับ ความสมมาตรนะครับ ความตรงความเท่านะครับ ก็ถ้าใครต้องการเท่าเราก็เอาไม้บรรทัดวัดเอาได้เลยนะครับ แต่นี้ผมจะปั้นแบบ ปล่อยก่อนนะครับ ก็คือปล่อยเลยนะครับ เอาให้เป็นธรรมชาติไปเลยนะครับ เป็นหินเก่าๆไป ครับเห็นไหมครับ ขีดแล้วมันไม่ห้อยไม่ย้อยแล้วนะครับ ขีดเป็นเส้นแล้วก็สามารถที่ปั้นได้ วันนี้ก็มาสอนแบบหินที่ง่ายๆนะครับ เหมือนเราก่ออิฐบล็อกอิฐมอนนะครับ การสลับก้อนนะครับ จะเปลี่ยนเป็นปั้นเอานะครับ เพราะจะเป็นพื้นฐานไปในคลิปอื่นๆนะครับ ไปในคลิปถัดไป ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราขีดโครงสร้างคร่าวๆก่อนนะครับ ขีดร่างคร่าวๆนะครับ ว่าอิฐจะซ้อนกันแบบไหนนะครับ แบบในคลิปเห็นไหมครับ ผมจะสลับก้อน หลังจากขีดโครงร่างคร่าวๆแล้วนะครับ ให้เราเน้นร่องนะครับ ให้ใหญ่ขึ้น ให้ดูชัดขึ้น ผมจะใช้บรรทัดนะครับ เอียงขึ้นกับเอียงลงนะครับ เพื่อให้ร่องนี้ชัดขึ้น ให้ชัดขึ้นก่อนนะครับ ยังไม่ต้องสนใจอะไรเหมือนเดิมนะครับ ไปตามคลิปก่อน กรณีที่ผู้ฝึกใหม่นะครับ พยายามอย่าข้ามคลิปนะครับ ผมจะมีเทคนิคบอกให้แต่ละจุดนะครับ เทคนิคง่ายๆเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ หากไม่เข้าใจนะครับ ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ถ้าตอบเป็นคอมเมนต์ไม่ได้ ผมก็จะมาทำคลิปตอบให้นะครับ หลังจากที่ขีดแนวนอนนะครับ เราก็มาขีดแนวตั้งมั่งนะครับ เน้นไปเลยนะครับ เน้นเส้นไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องสนความเลอะเทอะใดๆนะครับ มันจะทับมันจะยังไงช่างมันนะครับ เน้นแยกให้ชัดเจนก่อน ส่วนตรงไหนที่ยังไม่เต็มนะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ขีดให้ครบก่อน แล้วเดี๋ยวเราอยากจะให้มันเต็มแบบ อ่า ให้มันเต็มเต็มเต็มก้อนนะครับ เราค่อยมาโปะใส่ทีหลัง เวลาเราแยกก้อนแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นชัดแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ทำก้อนแบบเนี้ยบอะไรนะครับ ผมจะทำเป็นปกตินะครับ ลายยับยับปกติเลยนะครับ ให้กลายเป็นงานออกมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับ พอเราแยกก้อนเราจะรู้แล้วว่าอันไหนขาดอันไหนเกินครับ ทำแยกก้อนไปให้หมดก่อนนะครับ ให้เรียบร้อยไปก่อน ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ก้อนจะเท่ากันไม่เท่ากันนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ ปล่อยเป็นธรรมชาติไปนะครับ หรือถ้าท่านใดซีเรียสก็ให้ใช้ไม้บรรทัดวัดเอาเลยนะครับ เห็นร่องแนวนอนไหมครับ ผมจะเฉียงขึ้นและเฉียงลงนะครับ ก้อนมันจะชัดขึ้น ก้อนอิฐนะครับ มันจะชัดขึ้น ด้านแนวตั้งก็เช่นกันนะครับ จะเฉียงนะครับ ออกเป็นปากนะครับ เหมือนด้านแนวนอนก็คือเฉียงซ้ายเฉียงขวาไปนะครับ ผมจะสะกิดร่องให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้เห็นก้อนอิฐได้ชัดขึ้น ส่วนเศษปูนที่เหลือผมก็เริ่มไปโป๊ะๆแปะๆในส่วนที่ขาดนะครับ ตรงไหนเป็นหลุมเยอะผมก็จะไปใส่ นี่มาให้ดูชัดๆนะครับ นี่คือทรายหยาบนะครับ พอทรายหยาบในเวลาเราซ้อนร่องเนี่ย มันก็จะมีเม็ดทรายมันจะดูออกหยาบๆ ถ้าใครอยากมีความเนียนนะครับ ให้ใช้ทรายละเอียดนะครับ นะครับ เห็นชัดไหมครับ ก็คือแยกให้ชัดเป็นก้อนๆก่อนเลยทุกก้อนนะครับ ขอบๆจะเละไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มเน้นก้อนทีละก้อนทีละก้อนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับ แนวนอนนะครับ ที่เป็นปากแบบเฉียง เฉียงขึ้นเฉียงลงนะครับ ตรงร่องนะครับ แล้วก็แนวตั้งเห็นไหมครับ เราจะแยกให้ชัดเลย ใครต้องการงานที่สากหยาบมากนะครับ ให้ดูเป็นผิวแบบขรุขระนะครับ ให้ผสมทรายหยาบเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนใครที่ต้องการงานเนียนเรียบนะครับ ให้ผสมเป็นทรายละเอียด หรือนะครับ ใช้ทรายหยาบก็ได้นะครับ แล้วตอนจบงานนะครับ หมายถึงว่าจบงานเลยนะครับ ให้เอาน้ำปูนนะครับ ทาที่อิฐเก็บงานไปทีละก้อนมันก็จะเนียนเรียบเหมือนกันนะครับ แต่ในคลิปนี้จะไม่มีนะครับ ผมจะเน้นเป็นหินสากๆก่อนนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับการแยกก้อนนะครับ แยกก้อนของอิฐและหินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เน้นตรงนี้นะครับ เวลาเราไปปั้น มันจะดูไม่ธรรมชาตินะครับ ดูไม่ธรรมชาติยังไง เช่นเวลาเราขีดนะครับ ถ้าเรายังแยกก้อนไม่ได้ นะครับ อิฐมันจะเหมือนดูจงใจว่าเออมันไปเหมือนกันนะฮะ มันจะดูแบบทื่อเกินไปนะครับ สังเกตตรงผู้การผมหนึ่งไหมครับ จะรูปเข้ามาเป็นก้อนไข่ก้อนมันนะครับ ให้ลองหัดแบบนี้ก่อนนะครับ จะเพิ่งไปปาดทีเดียวหมดนะครับ ไปคล่องแล้วค่อยปาดทีเดียวนะครับ ปาดพรวดพลาดเลยทีเดียวงั้นนะครับ อันนั้นคือการลงน้ำหนักมือ อันนี้เรายังนะครับ เราเพิ่งเริ่มใหม่นะครับ ค่อยๆปาดไปทีละก้อนเหมือนเก็บรายละเอียดไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นอิฐแล้วนะครับ อิฐที่ดูเป็นธรรมชาติ เราใช้คัตเตอร์นะครับ เครื่องมือนะครับ มาช่วยขูดเน้นร่องให้ลึกขึ้นได้นะครับ เพื่อเน้นความชัดของงาน นะครับ เราก็ลองลองเน้นดูนะครับ ให้มีความลึกความตื้นนะครับ จะได้ดูต่างมิติ ยิ่งดูยิ่งทำให้ดูเป็นธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนะครับ ข้อควรระวังในการเน้นร่องก็คือหากชั้นแรกนะครับ ชั้นหรือสองชั้นแรกเนี่ย ถ้าเราทำภายในวันเดียวกันนะครับ ต้องระวังอย่าให้ทะลุ ไปอีกไปถึงทรายนะครับ แต่ถ้าใครเว้นไว้ข้ามวันแล้วยังไงก็ไม่ทะลุนะครับ พอถึงจุดแข็งที่มันปูนมันแข็งแล้วเราก็หยุด ทีนี้นะครับ ผมจะใช้ด้ามพู่กันเจาะรูระบายน้ำนะครับ ของกระถางต้นไม้นะครับ คือโครงสร้างนี้ไม่มีตะแกรงและไม่มีลวดนะครับ ข้อควรระวังก็คือเมื่อปูนมันตึงมันเซ็ตแล้วเนี่ยเวลาเรากระแทกลงไปนะครับ มันสามารถที่จะร่อนและร้าวได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะแก้ยังไงครับ ก็คือเราควรจะเจาะหรือเอาอะไรยัดเป็นรูไว้ก็ได้นะครับ ตอนที่เราโปะความหนาเสร็จนี่ครับเห็นไหมครับ ระเบิดเลยนะครับ วิธีแก้นะครับก็คือเอาน้ำปูนนะครับ ทาลงไปนะครับ ให้มันซึมเข้าไปนะครับ อันนี้คือมันเซ็ตแล้วมันสามารถที่จะจับประกอบประกบกันได้อีก คือมันยังไม่ไม่แข็งนะครับ มันยังไม่แข็งมากก็ยังแก้ง่ายอยู่นะครับ เนี่ยครับ น้ำปูนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราทาไปมันก็จะไหลเข้าไปนะครับ เราก็บีบมันเข้ามานะครับค่อยๆบีบ อันนี้คือมันเซ็ตแล้วนะครับ พอปูนเซ็ตเนี่ยมันจะเกิดความตึง ครับเมื่อมีอะไรมากระแทกเนี่ยตัวลวดนะครับเราไม่มีถูกไหมครับไม่มีอะไรที่ มาช่วยช่วยเกี่ยวกับแรงดึงนะครับ มันก็เลยระเบิดฉะนั้นนะครับเห็นไหมครับเห็นรอยไหมนั่นแหละครับมันลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จับมันเข้ามาโอเคนะครับนี่คือวิธีแก้นะครับเกิดมีข้อผิดพลาด ฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราจะเจาะ นะครับเราควรเจาะตอนที่ปูนยังไม่เซ็ตตัวเต็มที่นะครับ แล้วก็ปูนยังไม่ไหลนะครับให้ลองเทสดูนะครับถ้าเจาะไปถ้าเราเอาพู่กันเจาะไปนะครับ แล้วปูนไม่เหลวไหลลงไปนั่นก็คือใช้ได้แล้วนะครับสำหรับแต่สำหรับท่านที่ทิ้งไว้ข้ามวันคือควรจะเจาะเอาไว้นะครับควรจะหาหลอด หรือแท่งอะไรก็ได้ครับกลมๆเนี่ย แหย่ไว้รอเลยนะครับ โอเคนะครับก็ทวนอีกทีนะครับหากท่านที่ทิ้งไว้ข้ามวันนะครับให้เจาะรอไว้เลยนะครับส่วนท่านที่จะทำต่อเนื่องในวันเดียวนะครับให้ดูจังหวะปูนที่เซตแบบเหนียวๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เซตแบบตึงแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคนะครับต้องลองดูนะครับในจังหวะที่เจาะได้ก็คือ เรารีบเจาะก่อนเลยนะครับถ้ามาเจาะในจังหวะที่มันเซตเต็มที่แล้วอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะระเบิดทันทีแต่ก็แก้ได้นะครับแก้เรียบร้อยนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดลืมนะครับในจังหวะที่เรากดแล้วเห็นไหมได้ยินเสียงเกียงที่ขูดนะครับมันแข็งประมาณนั้นนะครับ ให้เราใช้น้ำนะครับหยอดตรงที่เราเจาะนะครับแล้วค่อยๆหมุนลงไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็จะทำให้ไม่ลั่นนะครับเพราะปูนมันจะละลายเพราะมันยังไม่ได้เซตแข็งเต็มที่นะครับเออเราลืมจริงๆนะครับ เราก็ค่อยๆน้ำหยอดลงไปตรงเฉพาะที่เราเจาะ โอเคนะครับวิธีแก้นะครับวันนี้ก็ได้หลายทริคเลย ทีนี้ครับเราก็มาเก็บแต่งรายละเอียดก็คือพู่กันนี่แหละครับทา ในขณะที่ผมใช้ทรายหยาบนะครับ และผมต้องการงานออกมาเป็นผิวขรุขระ ซึ่งมันก็สามารถที่จะจบงานได้เลยครับ โอเคไหมครับก็ วิธีการปั้นปูนลายอิฐนะครับลายหินพื้นฐานง่ายๆแบบนี้นะครับ ให้ไปลองทำกันดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีงานมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับให้เราฝึกให้คล่องก่อน แต่ถ้ามีอะไรให้สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ถ้าผมไม่เห็นสามารถคอมเมนต์ซ้ำๆได้เลย นะครับหรือไปคอมเมนต์ ที่ คลิปอื่นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ถ้าผมตอบในคลิปไม่ได้ นะครับคอมเมนต์ตอบให้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเลยเป็นคลิปวิดีโอตอบให้ พูดเหมือนจะจบคลิปแล้วนะครับยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับพอเราแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับรอข้ามวันข้ามคืนนะครับ แล้วก็มาแกะดู เดี๋ยวไปดูรอยแตกเราเป็นไงบ้าง พลิกแล้วขูดทรายออกให้หมดนะครับ แล้วก็นำไปล้างได้เลยนะครับ พอแข็งเต็มที่แล้ว ทรายเราก็เก็บไว้ใช้ต่อนะครับ ด้านในนะครับจะสักๆเห็นไหมครับ เห็นรอยแตกที่เรานี่ไว้ อันนี้คือแน่นแล้วนะครับ ที่เราแก้เรียบร้อย ครับ เราก็มาแต่งด้านในนะครับ โดยเอาน้ำปูนนั่นแหละครับ
ในกรณีที่เราไม่ใส่โครงต้องระวัง
ทารอยแตก แล้วก็ ใครท่านใดจะแต่งข้างๆนะครับ ก็ปูนเปล่าๆนะครับ หรือผสมทรายละเอียดก็ได้ถ้าอยากให้เนียนนะครับ แต่ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งนิดนึง แล้วก็น่าจะเทลงไปนิดนึง ให้มันจบนะครับ เพราะด้านในมีผลอะไร ถ้าท่านใดทำขายนะครับ ก็ควรจะเรียบร้อยกว่านี้ ตอนคว่ำนะครับ ที่คว่ำทรายนะครับ จะรอยเป็นรอยขรุขระ ครับ เราก็เปลี่ยนเป็นใช้ทรายละเอียดเอาก็ได้นะครับ ให้มันแน่นนะครับ ข้างในมันจะได้เรียบ แต่มันจะเรียบกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนิดหน่อยนะครับ พวกตามมดเล็กๆน้อยๆตามขอบนะครับ พอเราโป๊อะไรเสร็จนะครับ รอมันแห้งเราก็กระดาษทรายมา วิธีการโป๊งานเรียบนะครับ ก็ให้ผสมทรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเหนียวรูดไปเลยนะครับ มันจะได้เรียบด้านในนะครับ หรือใครจะเทแบบนี้ก็ได้ นี่มาถึงขั้นกระดาษทรายนะครับ ขูดเก็บงาน ครับนิดๆหน่อย อันนี้ผมจะไม่ค่อยเน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเน้นตรงลายก่อนนะครับ เพราะการโป๊งานนี่น่าจะง่ายอยู่ ครับ หรือผมจะบอกนิดนึงก็ได้อ่ะก็คือถ้างานมันแห้งแล้วเราน้ำพรมนิดนึงนะครับ แล้วปูนผสมทรายนะครับ ปูนหนึ่งทรายหนึ่งหรือปูนมากกว่าทรายนะครับ หรือถ้ามันไม่ขรุขระมากนะครับ เราสามารถใช้ปูนเปล่าๆได้เลย นะครับ ผสมเหนียวๆแล้วก็ รูดโป๊ไปนะครับ ตามขอบนะครับ ด้านล่างไม่ใช่ด้านบนนี้นะ คือด้านล่างที่มันหยาบๆนะครับ อย่างว่านะครับ บอกไปก็ไม่เห็นภาพนะครับ งั้นเดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ไม่มีโอกาสแล้วครับ เดี๋ยว ผมจะ หาเวลามาสอนวิธีโป๊ปูนให้ก็แล้วกัน ไม่นานเหมือนกัน ครับอ่ะอันนี้สัญญาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ เหมือนคลิปเก่าเลยคลิปลายไม้ไว้ทำ อี พี เดียวสัญญาไปแปด อี พี ครับพูดทำตามคำพูดเรียบร้อย แต่ก็ดีครับได้เป็นความรู้ โอเคนะครับ ก็ผมสัญญาว่าจะ มาทำวิธีการโป๊ปูนให้ก็แล้วกัน โป๊ปูนซีเมนต์ แต่ผมทำไปหลายๆคลิปแล้วผมเบลอร์ผมลืมนะครับ ที่ผมสัญญาไว้นะครับ คอมเมนต์ทวงมาได้เลยนะครับ ไหนๆทำแล้วนะครับ ก็ต้องทำให้ครบ ครับ โอเคครับ จบคลิปครับผม จบคลิปเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะยาวไปอีกนะครับ มันก็พูดไม่จบสักทีนะครับ ผมพูดไป ผมนี่พูดได้เรื่อยเลยนะ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะนำมาสอนนะครับ คลิปสอนพื้นฐานนะครับ ลายอิฐ ลายหิน ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกัน ไว้พบกับคลิปพื้นฐาน ลายอิฐ ลายหิน ในคลิปถัดไป ใช่ไหม ผมว่าผมจะจบคลิปไม่ได้ โอเค จบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ